10 สถานที่สุดหลอนรอบโลก คุณกล้าพอไหม ที่จะไปเยือนสถานที่ที่เต็มไปด้วยเรื่องเล่าสุดสยองเหล่านี้ อันดับที่ 10 ป่าโฮยาบาจู โรมาเนีย เชื่อว่าป่านี้คือประตูสู่อีกมิติ ต้นไม้ที่นี่มีรูปร่างบิดเบี้ยวผิดธรรมชาติ ผู้คนที่เข้ามาหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย อันดับที่ 9 เกาะตุ๊กตา เม็กซิโก ตุ๊กตาเก่าพันตัว แขวนไว้เพื่อปลอบยวนวิญญาณเด็กหญิง แต่กลับกลายเป็นความหลอน ว่ากันว่าพวกมันขยับเองได้ อันดับที่ 8 โรงพยาบาลจิตเวชเฮลิงลี อังกฤษ สถานที่คุมขังผู้ป่วยจิตเวชในอดีต เต็มไปด้วยเสียงกรีดร้องและเงาปริศนาที่ยังวนเวียน